ทีนี้อย่างที่อย่างเราจะเล่าเรื่องอะไรเรื่องเรื่องผีปอบก่อนใช่ไหม
ครับ
ไอ้ผีปอบไอ้ที่เนี่ยบางคนนี่บางคนนี่เขาคิดว่าเป็นเรื่องไร้สาระนะไอ้ที่ว่าเขาจับผีปอบเข้าไป เข้าไปเผานี่เป็นเรื่องจริงนะไอ้นี่
ตัวหม้อ
เออเอาไปเผาทิ้งอย่างนี้มันเป็นเรื่องจริงนะ มันไปมีอยู่วันหนึ่งช่วงนั้นหลวงพ่ออยู่ตรงนี้แหละ ทีนี้ กลางคืน พอมันมีลูกศิษย์อยู่คนหนึ่งแหละเขามาบวชพราหมณ์อยู่ด้วย เขามาบวชพราหมณ์ บวชแล้วก็ดีอยู่นี่แหละแต่มาบวชพราหมณ์ก็ดีแหละ เขาก็ช่วยทำงานทำการก่อนที่แกจะเสียน่ะ วันนั้นตอนกลางคืนไอ้ตอนกลาง จะไม่ มาปั๊บ อยู่ๆ แกชื่อตาสันน่ะ บ้านแกอยู่กับโพนน่ะ ทีนี้ก็ปรากฏคือว่ามันมีหลานของแกน่ะมาอยู่ด้วย แกก็มาเล่าฟังว่าฉันอยากจะเอาหลานของฉันเนี่ย เขาบวชแล้วฉันอยากจะเอาหลานของฉันน่ะมาอยู่ด้วย ขอให้ แบบหลวงพ่ออนุญาตหลานฉันด้วย ไอ้เราก็ว่าเออเอามาอยู่เลยมาอยู่เลยอยู่ได้นะ อย่างเงี้ย แต่พอจะมาอยู่ขึ้นมาปั๊บปรากฏขึ้นมาว่าตอนกลางคืนเนี่ย วิญญาณมันออก ทีนี้ไอ้เราก็นอนอยู่ตรงนู้นนู่น วิญญาณมันออก เราก็เลยถาม มันก็เดินออกมาเนี่ยเดินออกมาเนี่ยมัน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 จะออกจากร่างเขานะ เดินออกจากร่างพระนี่มามาปั๊บมันจะมันจะทำตัวมันก็หมีหมีควายน่ะ มันมันก็มันมันมันก็ศูนย์น่ะมันก็ออกมาออกมามันก็เดินมา มันมันเหมือนกับว่า มันก็คอยหาแต่ว่าจะกัดคนน่ะ
อืม
วันนั้นหลวงพ่อก็เลยบอกลูกศิษย์เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย ตื่นลุกลุกลุกหนึ่งจะไปจะไปด้วยหาผีปอบสักหน่อยถึงที่ไอ้หานี่ มันเข้าวัดนี่ว่า
อืม
อืมได้ได้ เอามาเลย เอาถวายมามาถวายได้ไหม
ไปทั้งฝูง
นะฮะไปถวายหนึ่งสององค์เลย มานะอันโยมโยมเอามาเอาละมาให้เขานะ
เอารับกัน
เออ ทีนี้ ก็ปรากฏขึ้นมาว่า เราก็เลยเรียกบอกว่าเฮ้ย พระองค์นี้เขาเรียนวิชาอาคมมันแตกนี่หว่ามันถึงจิตมันถึงเป็นปอบนี่หว่า
ครับ
ก็เลยเรียกมาเรียกเลยบอกลูกศิษย์มาแล้วมันเดินตาม มันกำลังเดินไปนู้นมันปอบมันก็เดินไปนู้น พอมันเดินไปมันก็จะไปมองอยู่ตามตามตามกุฏิพระน่ะ กุฏิแม่ชงแม่ชีอ่ะ พอไปเดินไปเดินมา แต่เราก็เดินตามมัน บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หามันจะตีแมมหัวโนว่าไอ้ไอ้ปอบตัวนี้มึงมึงมึง มึงเล่นกับใครไม่เล่นมึงจะมาเล่นกับแดงแล้วจะทุบให้แม่งตายคามือเนี่ย พอไปไปมามาพอมันเห็นเรามันก็ลบนะมันลบ มันลบเข้าไปอยู่กับต้นไม้ พอลบไปลบมาปั๊บมันก็ไปบ้านมันก็ไปหาพระคืน ลุกขึ้นตอนเช้าพระมา แล้วก็บอกว่าท่าน ท่านควบคุมอารมณ์ไม่ได้หรือยังไงทำไมทำไมไอ้ไอ้ข้างในของท่านเนี่ยมันมันเป็นปอบนี้เนี่ย เราก็เลยมาก็เลยท่านก็เลยบอกว่าท่านอาจารย์ผมเรียนวิชามาพอดีมันแตก เอาเราเรียนวิชาอะไรมาเรา เรียนวิชามาหลายสำนักแต่ว่าผมควบคุมมันไม่ได้ผมพยายามสวดมนต์ควบคุมมันแต่ควบคุมไม่ได้
ครับ
อย่างนี้มันอันตรายนะเนี่ย พอมันอันตรายขึ้นมาปั๊บไอ้เราก็ บอกว่า แล้วเคยคิดจะฆ่ามันไหมจับมันใส่หมอได้ไหมอ่ะ ผมกำลังหาวิธีว่าจะไปหาหมอเดิมเนี่ยให้เขาจับเข้าหมอคืนแต่มันก็ไม่
ครับ
มันก็คงมันพยายามหนีตลอดเลย เวลาตอนกลางวันเนี่ย ตอนกลางวันเนี่ยผมมีสติเนี่ยมันก็อยู่กับผมอยู่ แต่พอตะตกตอนเย็นเนี่ยผมไม่ผมจะนอนมันจะขาดสติปั๊บเนี่ย มันจะพุ่งออกจากตัวผมไปไปเป็นวิญญาณเนี่ย
ครับ
มันเลยถามมาหลวงพ่อเห็นนี่บอกโอ้ทำไมจะไม่เห็น เพียงแต่แค่ว่ามันเป็นปอบประเภทไหนแค่นั้นแหละไอ้นี่มันไอ้นี่มันเป็นอสูรนี่ว่าเป็นสางนี่ว่า
อืม
จากนั้นเป็นต้นมาก็เลยบอกว่า ท่านท่านอย่าหลับอย่านอนเด้อว่าอย่างเงี้ย ให้สวดมนต์ไหว้พระไป ผมก็สู้เต็มที่นั่นนะครับ จากนั้นเป็นต้นมามันออกทุกคืนเลยไอ้หาปอบนี่ มันก็ออกไล่ตะเวนตะเวน พอวันหนึ่งเราเผลอ เราเผลอไม่รู้เราไปที่ไหนไม่รู้กลับมา เขาเรียกว่าลุงสันเนี่ยที่อยู่กับเราเนี่ย แกแกเลือดออกปากออกจมูก
อืมครับ
เออเลือดออกปากออกจมูกมันหักคอตาย
โอ้โห
พอมาหักคอตายปั๊บที่นี่เขาก็เลยบอกว่าหลวงพ่อหลวงพ่อว่าเนี่ย ตาสันแกตาข้างแล้วเลือดออกปากออกจมูก เราก็มาประคองแกดูแกก็นอนนอนเนื้อมันดิ้นติ๊ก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 เลือดออกปาก
อืม
ไอ้หานี่มันมากินตาสันนี่ไหวเวน พอนี่ขึ้นมาปั๊บพอมันกินได้ปั๊บ เราก็เลยไปถาม พระองค์นั้นก็เลยร้องไห้ บอกว่า ผมมันมันมันไปฆ่าลุงผมไปฆ่าลุงผม อีกสักพักหนึ่ง ไอ้พวกนี้ก็เริ่มกลัวแหละก็เลยเอาเอาร่างของแกเนี่ยไปในบ้านแกไปเผาที่นู่น
อืม
แต่ที่ในร้านเขาไม่ไป พอไม่ไปขึ้นมาเสร็จปั๊บไอ้เราก็คิดว่าจะไล่ออกแหละ
อืม
แต่พอตะตกตอนกลางวันอย่างนี้นี่มันจะขึ้นต้นไม้เด้
อืม
พระองค์นี้จะขึ้นต้นไม้มันจะร้องโอ้ยเนี่ยมันจะร้อง อย่างเนี้ย มันจะไปขึ้นต้นไม้อ่ะ บอกว่าเอาขึ้นให้แม่มขึ้นไปแม่มตกมาตาย แต่ตายแล้วก็ ตายแล้วไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปหาแม่มเขาโรงพยาบาลดอกแม่มตายไปเลย ทีนี้มันกำลังต่อสู้กันนะ
ครับ
มันกำลังต่อสู้กันกับตัวมันเนี่ย
ครับ
ผลสุดท้ายไปไปมามา
อาจารย์จำผมได้ปะ
ตาแดงวัดดี
เออเออเอออ่ะ
<laughs> จำได้ไหมเนี่ย
นานแล้วไม่เคยเจอ
เออเออเออ
ลูกยายแหวง
เออจำได้เออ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 
ไอ้ควันน่ะ
อ๋อ
ไม่เคยเห็นสักที
แหมทำงานอยู่
เออเออเอออ่าอ่าอ่าได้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 
เออ
ทีนี้ก็เลยไล่ก็เลยให้ไปไปอยู่กับวัดอันหนึ่งวัดสาขาเราอยู่โคราช
โอ้
ไปอยู่นู่นก็ร้องทั้งวันทั้งคืน
เจ็บกำลังเจ็บ
พอร้องไปร้องมาก็ปรากฏขึ้นมาว่าทั้งนึงเขาก็กลัวกลัว
มาตั้งนานยัง
ครับ
สักพักเขาก็เลยส่งไปอยู่ไปอยู่บ้านเขา
ผมนี่ก็มาจากกรุงเทพบ้านอยู่นี่แหละ
เรียนบ้านอยู่นี่
คืน ไปบ้านเขมรนะ
ออกจากแล้วมาเมื่อเช้า
ครับ
พอไปอยู่บ้านเขมรปรากฏขึ้นมาว่า
ท่านก็ญาติ
มัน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 คุ้มคลั่งนะมันเหมือนกับว่ามัน
ครับ
เราไปทำไรทำนา
ใช่กรรมใช่เวรไงไม่รู้
ครับ
พอใช่กรรมใช่เวรเขาก็เลยจับไปไว้ในห้องมันกระโดดลงหน้าต่างตาย
กรุงเทพนานไม่เคยเข้ามาที่
อืม
เขาว่าพระองค์นี้ก็เลยโดดลงหน้าต่างก็เลยตายเลย
ครับ
อันนี้คือเราเราเห็นนะไอ้คำว่าปอบนี่คือไอ้ที่ว่าเขาจับนี่มันเป็นเรื่องจริงนะ
อืม
แต่เราไม่รู้วิธีการว่าจะจะจะป้องกันยังไงอ่ะเพราะว่ามันแรงกว่าเรา
อืม
เราก็ไปเห็น
ครับ
ทีนี้มันมีอยู่วันหนึ่งไอ้นี่เรื่องผีแม่ไม้คือกันนะ วันนั้นผีแม่ไม้ ไอ้เราก็ได้ยินแต่เขาคิดว่าไอ้ผีแม่ไม้ไอ้ที่ว่ามันเอาปลัดขิกตัวใหญ่ๆไปวางเอาไว้อ่ะ
ไป
เอ๊ะมันเป็นเรื่องจริงนะไอ้ที่โบราณเขาพูดนี่
ไปหน้าบ้าน อ่า
ไอ้นี่เป็นเรื่องจริงนะ
โอ้โห
สบายตายแล้ว
ที่เอาเสื้อแดง
เออ
ไว้หน้าบ้าน
ไอ้เสื้อแดงนี่รู้สึกว่ามันก็มันมันเป็นมันเป็นสีเทพมันกลัว
อ๋อเหรอคะ
อ่าไอ้ผ้าแดงเนี่ยมันกลัวนะ ทีนี้มันมีวันหนึ่งนะหลวงพ่อเองนี่ก็ไป
สการลานะพอดีจะกลับมาอุบลแล้วครับอาจารย์
หลวงพ่อนี่ก็ไป ไป
เองก็ไปแต่ว่าต้องไปงานแต่งไอ้นั่น
ไปไอ้เขาเรียกว่า
แสดงเออก็บุญ
อยู่ย้วยย้วยนี่นะบ้านกระโพเนี่ย
พวกยังคอย
แม่กลับก่อนนะเดี๋ยวไปธุระอีก
แสดงแล้ว
ได้ได้
งานแต่งร้านอีก
ไปงานแต่ง
ทีนี้ไปกระโพ
ไป
เลยอยากเห็นอยากเห็นท่าน
ทีนี้พอหลวงพ่อไปไปอยู่ใกล้เขื่อนแม่น้ำมูลน่ะอยู่ไปอยู่มา
อยากเห็นท่าน เห็นไหน
ทีนี้มันเราก็มีลูกศิษย์อยู่สามคน ทีนี้ไอ้ลูกศิษย์เนี่ยมันก็ขับรถโชว์ไปโชว์มาตั้งแต่ไอ้วังทะลุแล้วก็ไปวังทะลุแล้วก็ไปอีก วังทะลุนี่มันมันก็จะมาไอ้ทางสตึกอ่ะอ่าวิ่งไปวิ่งมา ทีนี้ไอ้พวกลูกศิษย์สามคนนี่ มันก็ชอบขนาดมันกินข้าวแล้วมันยังอยากจะไปกินได้กาแฟสดอีกอ่ะ มันอยากจะไปนั่งแบบสบายสบายอารมณ์น่ะ มันก็อยากจะไปนั่ง ทีนี้มันมีอยู่วันหนึ่งวันนั้นนี่ มันก็ขับรถจากวังทะลุนี่แหละโชบเข้าไป พอไปถึงทางโค้งมันไม่โค้ง มันเลยโค้งไปรถรถไปกลิ้งอยู่กับถนนนะ รถรถไปกลิ้งอยู่กับทุ่งนาน่ะหลายตลบอยู่ รถไปกลิ้งอยู่หลายตลบอยู่รถมุ่นหมด รถไอ้ที่ว่า รถฟอร์ด ป้ายแดงอ่ะ ออกมายังไม่พอสามเดือนเลยมุ่นเลย มุ่นเลยกลิ้งเลยบี้หมด คนก็คลานออกมาสามคน คนก็คลานออกมาสามคนพอสามคนคลานออกมาปั๊บ ทีนี้เราก็ไป เราในฐานะเป็นอาจารย์มันก็โทรศัพท์มาให้ลูกศิษย์ว่าหลวงพ่อ รถไอ้สามคนนี่มันไปลงถนนแล้วหนูอยู่ตรงไหนอ่ะ ยังไม่ถึงชลประทานเลยยังไม่ถึงคลองส่งน้ำเลยไปดูมันสักหน่อย พอไปดูมันขึ้นมาปั๊บ ปรากฏขึ้นมาว่า เราไปเห็นไอ้เมืองทิพย์อ่ะมันอยู่กลางทุ่งนา มันก็มีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งโอ้โหแต่งตัวเป็นเขาเรียกว่าเป็นเจ้าแม่เลยนะ เขาเรียกเป็นผู้หญิงกากันน่ะแต่งตัวเครื่องทรงนี่แบบแบบแบบดีอะ แล้วมันก็มีมันก็มีไอ้เขาเรียกว่ามีวิมานทิพย์มันอยู่อยู่กับทุ่งนาน่ะ เราก็เห็นมันนอนอยู่ เราก็บอกว่าเฮ้ย นี่มันเป็นนี่มันเป็นไอ้นางพญานี่ว่ามันจะล่อลูกศิษย์เราสมัยนี้ ทีนี้มันเห็นเรามันก็ยิ้มนะมันยิ้มใส่พอยิ้มใส่ขึ้นมาเราก็บอกว่าเฮ้ย นี่นี่นี่ถ้าข้าไม่เห็นเองนี่เองก็จะกินเงียบใช่ไหมอีหานี่ ไปไปมามาพอตะตกกลางคืนเนี่ยตกตอนเย็นมันมาอีกเลยมัน มันมันตามมาถึงที่เลยนะ แต่เราก็กำลังนอนอยู่ก็เต้นนะ นอนอยู่ก็เต้นไอ้สามคนนี่มันก็นอนคือกันเนี่ยรถมันก็เลยหามเอาไปเอาไปซ่อม ทีนี้เราก็เรามันก็มามันก็เดินมาเนี่ยมันก็เดินกุ๊บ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 มาเนี่ย ไอ้หมามันก็หอนเกลียวเลย หมามันก็หอนเราก็เลยเรียกไอ้พวกสามคนนี่เฮ้ย มึงระวังตัวให้ดีๆนะว่าอีผีเนี่ยมันมาอีกแล้วนี่นี่นี่ แต่เรายังไม่คิดว่ามันเป็นผีแม่ไม้หรอกแต่มาแต่มีเราเรามีความรู้สึกว่าทำไมมันจะเหมาลูกศิษย์เราอ่ะ มันก็เดินมาเราก็นอนฟังมันในกรถนี่แหละในเต็นท์นี่แหละ นอนมามันก็เดินไปเดินมาเดินไปมันจะไปดูว่าสามคนนี่มันนอนตรงไหน มันก็เดินเวียนหัวไปเวียนหัวมา ไอ้สามคนกันนี่ พอแต่จะพักใหญ่ๆหนึ่งประมาณหกทุ่มนี่แหละ ก็เลยมีปู่ฤาษีอยู่คนหนึ่งเขาเรียกว่าปู่พ่อพราหมณ์เนี่ย เป็นพ่อพราหมณ์เนี่ย ท่านก็เลยเรียกมันมาด่า ท่านก็เลยเรียกมันมาด่ามาด่าว่า มันท่านก็เลยเรียกมันว่าอีแรดเนี่ย มึงเนี่ย จะมีราคะไปถึงไหน มึงทำไมมึงวางแผนจะเอาลูกศิษย์อาจารย์แดง พวกเขาสามคนเนี่ยเขามาสร้างบารมีนะมาช่วยอาจารย์แดงเนี่ย สร้างปราสาทหิน ทำไมมึงคิดจะเอาลูกศิษย์อาจารย์แดงเนี่ยไป เนี่ยนี่นี่มึงเนี่ยเป็นคนที่มีราคะจริตไม่อิ่มนะ ผัวมึงมากี่คนกี่คนก็สู้มึงไม่ไหว ทำไมมึงไม่ทำไมมึงไม่สละ สร้างบุญสร้างกุศลมึงจะได้ไปเกิดภพใหม่ชาติใหม่เสีย มึงจะต้องมาวนเวียนอยู่กับสิ่งเหล่านี้ทำไม มันก็เลยเล่าให้ฟังว่าอีอีผีคนนี้มันก็เลยเล่าให้ฟังว่าฉันเนี่ยถูกชะตากับการลูกศิษย์อาจารย์แดง เพราะว่าหนึ่งหน้าตาเขาดีรูปหล่อใจสปอร์ต take care ผู้หญิงดี
เออ
เวลาเขาไปกินกาแฟเนี่ยเขาจ่ายไม่อั้นแล้วเขาก็นั่งแบบควยหาง
เออ เออ
เขาทำตัวมาดเสียน่ะ
เออ
เงินทองของเขานี่แบบเขาไม่อั้นน่ะ
เออ
ถ้าฉันได้ได้ผู้ชายอย่างนี้น่ะมาปนเปื้อมาอยู่กับฉันเนี่ย ชีวิตของฉันเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ขาดผู้ชายเนี่ยมันเหงาเนี่ยฉันก็คงจะมีความสุข ฉันก็เลยวางแผนจะ กำจัดลูกศิษย์อาจารย์แดงเนี่ยสักคนหนึ่งเพราะว่าฉันจะเอาไปอยู่ในเมืองของฉัน โทอีเปรต พูดออกมาเนี่ยมึงก็ไม่พ้นหัวกระดอหรอกนะ เออ ที่คนมาแล้วที่ผัวมึงน่ะไม่มันหนีมันหนีไปเกิดใหม่ มึงไม่อิ่มเลยนะ อย่างเงี้ย กูขอบอกมึงตรงๆนะมึงนี่หาแต่นรก ไม่เคยหาสวรรค์สักที กูบอกมึงตรงๆนะ ทีนี้ไปไปถ้ามึงอ่ะเขาบอกว่า ไอ้ของที่ว่าจะจะละจากภพนี้ไปเกิดภพที่สูงทำไมมึงไม่ทำทำไมมึงจับจ้องอยู่แต่ก็โลกอันนี้ซึ่งมันเป็นโลกที่วนเวียนอยู่ในโลกของโลกของวัฏสงสารที่มันทุกข์ มันไม่มีการไปพัฒนา ฉันจะไปทำไมเราท่าน เขาเรียกว่าเสพสมความสุขวิมานฉันก็มีเครื่องประดับฉันก็มาก เพียงแต่แค่ว่าถ้าฉันขาดผู้ชายฉันก็ไปหาผู้ชายมานอน แต่ว่าถ้าผู้ชายคนนั้นเนี่ยถึงคิวจะไปเกิดใหม่ฉันก็ปล่อยเขาไปฉันไม่อยากไปฉันอยากจะอยู่ในโลกของฉัน นี่มันหลายร้อยคนแล้วที่มึงเปลี่ยนผัวตลอด ถ้ามึงคิดจะเปลี่ยนอย่างนั้นมึงทำไมไม่เอาหัวหน้าของมึงมาทำผัวเรา มึงไปบอกมันเลยว่ามันอยู่ว่างๆไม่ใช่นี้ ใช่เจ้าค่ะ ถ้ามันอยู่ว่างๆเนี่ยมึงไปบอกมันเลยว่ากูสั่งให้มันมาเป็นผัวมึงซะ มันก็นั่งก้มหน้าร้องไห้ ก็เลยบอกว่ามีพ่อขาวคนนี้ท่านก็เลยไปบอกว่า หัวหน้าของมึงมังวางเนี่ย มึงทำไมไม่เอามันมาทำผัว พอจากนั้นเป็นต้นมาแล้วมึงมึงฟังกูเนี่ยมึงจะเคล็ดไหม มันก็นั่งเงียบเด้ พอนั่งเงียบขึ้นมาเสร็จปั๊บปรากฏขึ้นมาว่า ฉันเนี่ยถูกชะตา ฉันเห็นคนที่ใจสปอร์ต take care ผู้หญิงดี มันมีบ้างผู้หญิงคนไหนที่ไม่ชอบ อ้าวอย่างนั้นก็แสดงว่าไอ้พวกที่ว่า ใจสปอร์ต กินเหล้าเมายาแบบทุ่มเทไม่อั้นอย่างนั้นมันก็มันก็พวกมึงพวกมึงก็เอามันไปเนี่ยที่ก็บอกว่าใช่ ในโลกของฉันเนี่ยมันเป็นโลกที่ที่มันต้องการผู้ชาย ต้องการคนที่หน้าตาดีไม่ขี้เหนียวเป็นคนใจสปอร์ตทุ่มเทอย่างนั้นอย่างนี้ ฉันก็จะหาพวกผู้ชายเหล่านี้แหละเข้าไปในเมืองของฉัน ไอเราก็ทีนี้ทีนี้พอขาวนี่ท่านก็เลยมาบอกว่าแดงเอ้ยอย่างเงี้ย มึงน่ะช่วยบอกช่วยบอกลูกหลานมึงหน่อยนะ อีนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะไม่เคล็ดซะแล้วแหละสอนมันอะไรก็ไม่เอา ให้ลูกศิษย์ของมึงเนี่ยโกนหัวเสีย แล้วก็โกนหัวเลยให้มันพ้นเคราะห์พ้นกรรมแต่อีหาเนี่ย รู้สึกว่าด่า นี่สอนมันนี่มดมดธรรมะเปล่าๆนี่มันไม่เอาเลยนะอีหานี่ เพราะว่ามันเป็นผีมันเป็นผีราคะ มันเป็นผีผีแม่หม้าย ทีนี้ก็ปรากฏขึ้นมาว่ามันมีเสื้ออยู่เนี่ยเชื่อไหมว่า พอตะรถมันคว่ำแล้วเนี่ย ทีนี้ไอ้เสื้อเนี่ยมันเปื้อนขี้มันเปื้อนฝุ่นใช่ไหมล่ะ พอมันเปื้อนฝุ่นขึ้นมาเนี่ยมันมีเสื้ออยู่ตัวมันมีเสื้อคนงานเนี่ย มันมีลิปสติกน่ะติดอยู่กับเสื้อ แล้วก็มันมีดวงตามีขนคิ้วมีลิปสติกมีอะไรต่างๆติดอยู่กับเสื้อน่ะ มัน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 เป็นภาพที่ที่ลึกลับอ่ะ ที่มันก็มีลูกศิษย์อยู่คนหนึ่งอ่ะ มันก็เป็นคนที่คงแก่เรียนธรรมะขั้นสูงอ่ะ บอกว่าเฮ้ยทวี มึงเนี่ยโกนหัวซะ ให้ไอ้คนนี้โกนหัวไอ้คนนี้มันก็โกนโกนหมดสองคนแต่มันไม่โกนมันก็ไถมันก็ไถผมไถผมแบบไอ้ ผมทหารนะไอ้ไถอยู่แค่ตรงเนี้ยมันก็เปิดเปิดเอาไว้อยู่แค่เนี้ย แล้วบอกว่ามึงไถซะทำไมไถอันตราย มันอันตรายนะมันจะกระทืบมึงตายนะ โอ้ยไม่หลวงพ่อไม่ต้องกลัวผมดอกผมนี่ เป็นเซียนแล้วแหละผมนี่ผ่านมาแล้วธรรมะผมเต็มที่ผมบำเพ็ญมาหลายปี ปรากฏขึ้นมาว่า ไม่นานเท่าไหร่ไอ้คนนี้ตาย ไอ้คนที่โกนหัวนั่นไม่ตายไอ้คนที่ไม่โกนหัวนี่วัดว่าตายอีกอะไร ก็เลยเล่า <laughs> เลยเล่าไอ้ผีแม่หม้ายเป็นเรื่องจริงนะ ทีนี้ มันชอบของใหญ่ ไอ้ที่ของใหญ่ๆนี่ ถ้าว่ามันพอดีนี่มันเอาไปนะแต่ถ้าอะไรที่มันใหญ่ผิดปกติมันกลัวมันคิดว่าเป็นหัวกระดอยักษ์ เออไอ้ที่ว่าเขาทำปลัดขิกใหญ่ๆเนี่ยไอ้นั่นเขาเรียกว่าโอ้ยผู้ชายคนนี้เนี่ยมันเป็นเพราะมันเป็นเผ่าพันธุ์ยักษ์กูไม่เอามันกลัวมันกลัวยักษ์ มันเป็นเรื่องจริง <laughs> เออไอเราก็คิดว่าเอ๊ะมันไอ้คำโบราณเขาว่านี่มันใช่เนี่ยพอแต่เราไปเจอในโลกวิญญาณของเขาปั๊บเรารู้เลยว่าไอ้ฮานี่แน่นอน หลวงพ่อไปเห็นกระตาเลยนะเสียลูกศิษย์ไปคนหนึ่ง